สวัสดีครับ อันนี้ร้านเกษตรดีๆนะครับ สองพันสิบเก้า วันนี้ก็มีเครื่องชาร์จตัวใหม่มาแนะนำนะครับ ของ SKYRC ชื่อรุ่นว่า SKYRC ที ซี หนึ่งพันห้าร้อย สเปคก็คือชาร์จได้พร้อมกัน สอง ช่อง อ่า สิบสอง เซลล์ สิบสี่ เซลล์ก็ได้นะครับ นี่ครับสเปคที่กล่องนะครับ ก็ Dual Output ชาร์จได้ สิบสอง เซลล์ถึง สิบสี่ เซลล์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ที่ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ตอนนี้ชาร์จแล้วครับ อ่า ก็ปุ่มการใช้งานก็มีอยู่ สาม ปุ่มนะครับ Channel Mode Start นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ กดปุ่ม Start เดี๋ยวมันจะ detect แบตเตอรี่แล้วก็ชาร์จให้เองนะครับ อันนี้เป็น Dual Voltage นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งไฟ หนึ่งร้อย หรือว่า สองร้อยสี่สิบ นะครับ ด้านนี้เป็นพัดลมนะครับ ได้ยินเสียงพัดลมนะครับ ก็หน้าตาก็เป็นกระเป๋าหิ้วนะครับ ดูพลาสติกก็ดูทนทานดี อ่า แต่หน้าจอมันอยู่ด้านนี้อาจจะดูยากไปนิดนึงนะครับ การเสียบก็อาจจะอาจจะชอบรุ่นเก่ามากกว่า แต่ตัวนี้ก็กระทัดรัดดีครับ อ่า ดูเหมือนจะกันฝุ่นกันอะไรได้ดี หน้าจอก็ดูง่ายดี ลองกดด้านนี้ดูนะครับ ขึ้นมานี่กดปุ่มตรงนี้เพื่อดูสถานะโวลต์ต่อเซลล์ว่าชาร์จเท่าไหร่ โหมดนี้ก็คือชาร์จครับ จะมีสามโหมด โหมดเก็บแบต โหมดชาร์จ แล้วก็โหมดชาร์จเร็วนะครับ อ่า support ได้ถึง สิบสี่ เซลล์นะครับ แล้วก็ support ลิเธียม อ่า โพลิเมอร์ high volt ด้วยนะครับ แต่ว่า อ่า มันต้องกดโหมดกับสตาร์ทพร้อมกันนะ เพื่อเปลี่ยนเป็นลิเธียม high volt นะครับ ก็ตอนนี้เราเป็น LiPo ซะเป็นส่วนใหญ่นะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน มีปุ่มเดียวที่จะกดก็คือปุ่มกดสตาร์ทค้างไว้นะครับ ก็กดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนหน้า กดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนดู Channel Channel หนึ่ง Channel สอง อ่ะเดี๋ยวเราเราจะทำการสตาร์ทให้ดู เสียบเข้ามานะครับ เสียบแบตทั้งสองข้างก็จะเป็นหน้านี้ก่อน กด Channel เพื่อดูว่าสถานะของแต่ละก้อนนะครับ กดโหมดนะครับ นี่โหมด Fast Charge นี่โหมด Storage เก็บแบต นี่โหมดชาร์จธรรมดานะครับ ปรับแอมป์ปรับอะไรไม่ได้เลย auto ให้หมด กดสตาร์ทค้างไว้ครับนะครับ ได้ยินเสียงพัดลม น่าจะมีพัดลมสองตัวอยู่ข้างในนะครับ พัดลมก็จะเร่งรอบตามโหลดที่ใช้นะครับ ตอนนี้มันก็ชาร์จช่องที่สองก่อน ที่ สิบห้าจุดสอง แอมป์นะครับ อืม ก็นี่ก็คือจำนวนมิลลิแอมป์ที่อัดเข้าไปที่เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวพอช่องที่สองชาร์จไปสักแป๊บนึง ช่องที่หนึ่งมันจะสตาร์ทตามนะครับ ครับ หลังจากช่องที่สองสตาร์ทไปสัก สิบห้า วินาที ช่องที่หนึ่งก็สตาร์ทตามแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ากระแสสูงสุดที่ชาร์จอัดเข้าไปเนี่ย มันจะได้เท่ากับกี่แอมป์นะครับ แบตทั้งสองลูกนี่เป็นแบต หมื่นหกพัน มิลลิแอมป์ใหม่ทั้งสองลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูแอมป์กันครับว่าจะอัดได้เท่าไหร่ นะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่น พี ซี สองพันหนึ่ง ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นั้น ชาร์จได้ ยี่สิบ แอมป์เต็มเลยนะครับ ทั้งสองช่องนะครับ อันนี้ดูแล้ว น่าจะได้ที่ประมาณ สิบสองจุดหก แอมป์ต่อช่อง สองจุดหก แอมป์ต่อช่อง อ่ะ ตีเลขกลมๆ สิบสองจุดห้า นะ ช่องหนึ่ง สิบสองจุดห้า ช่องสอง สิบสองจุดห้า ก็รวมกันเป็น ยี่สิบห้า แอมป์ตามสเปคนะครับ ก็ จะชาร์จได้ช้ากว่าตัว พี ซี สองพันหนึ่ง แน่นอนนะครับ เพราะว่า สองพันหนึ่ง นี่ ได้ ยี่สิบ แอมป์ ทั้งสองช่องนะครับ แต่ราคาก็จะสูงกว่าเนาะ ตัวนี้กระทัดรัดลงมาหน่อย ชาร์จได้ช้าลงมาหน่อย นะ หิ้วได้ตัวเล็ก แล้วก็ตัว พี ซี สองพันหนึ่ง นี่จะ discontinue ก็คือจะเลิกผลิตแล้วนะครับ ก็จะมีโมเดลใหม่ออกมาทดแทนเป็นตัวนี้ พี ซี หนึ่งพันห้าร้อย ราคาเดี๋ยวจะ เขียนไว้ที่หน้าเว็บเพจนะครับ ขอบคุณครับ